อุ๊ยอิจฉาลอตตี้มาดู <laughs> โอ้โห น้องคนนี้มันสายเปย์ของจริงอ่ะ เฮ้ยมันเปย์เราอีกแล้วอุ๊ยตายแล้วเรารู้สึกผิดเลย เรายังไม่เคยไปเปย์กลับ เฮ้ยให้ตายเหอะ เฮ้ยน้องน้องลูกหลอดเปย์อ่ะ เอาดิ ขอบคุณนะน้อง รถสปอร์ตมาคันเบอเริ่มเลยอ่ะ สวยและรวยมากของแท้ของแท้ เออเอาดีมาเปย์อะไรวะมันเป็นอะไรอ่านไม่ทันเออเอาดีแกมาเปย์บ้างดีได้ เดี๋ยวรอบหน้าน้องไลฟ์ถ้าพี่เห็นพี่เปย์เลย โอเคเปล่า อิจฉาลอตตี้ thank you so much Thai accent <laughs> มูเร็กสายเปย์เออ คนนี้เขาสายเปย์เขาพ่อมไงกับทรงผมดีวะ หรือมัดดี ผมไม่ถูกต้องแล้ววันเนี้ย ไม่มียางรัดผมเฮ้ยมัดแล้วดูดีกว่าหรือต้องมัด EP 3น้องชาต้องเข้าแล้ว อยากให้ชาลอตมามากเลยอะจริงป่ะ เดี๋ยวขอให้คุณชาลอตเขามีคิวก่อน เดี๋ยวจะบอกโปรดิวเซอร์รายการว่าขอ request น้องลูกหลอดรายการแกจะไม่มีเราได้ไง เรื่องจริงไม่มีได้ไง เออ ถ้าไม่มีคือไม่ได้ต้องให้คิวด้วยนะ เปย์ให้พี่หลอดบ้างเขาบอกได้ เดี๋ยวจะรีบไปเปย์กลับเลย โอเคไหม น้องจะเป็นคนที่สองที่ได้รับการเปย์จากพี่ คนแรกคือคุณนายแหม่มแล้วพี่ยังไม่เคยเปย์ใครอีกเลย คิวฟรีเลี้ยงข้าว <laughs> I miss อุ้ม <laughs> คนแรกมังคุด คนที่สองน้องลูกหลอดรอเลย เสียมีนอมอะยังไม่เคยเปย์ควีนอมเลยอะ